จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งพยายามตามหาแมงมุมสายพันธุ์ลึกลับว่ากันว่าพิษของมันครับมีความสามารถในการเยียวยาโรคร้ายได้และสามารถมอบพลังอำนาจที่แข็งแกร่งพร้อมกับประสาทสัมผัสที่ว่องไวให้กับผู้ที่ถูกแมงมุมกัดแต่ว่ามันครับก็มาพร้อมกับคำสาปร้ายที่จะทำให้ผู้ถูกกัดนั้นมองเห็นอนาคตในวันที่ตนเองจะต้องไปสู่ขิตความซวยในครั้งนี้ครับเลยไปตกอยู่กับสามสาวปริศนาที่แต่ละคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพวกเธอได้ถูกตามล่าโดยชายคนหนึ่งที่มีพลังดุจดั่งพระเจ้านั่นก็เป็นเพราะว่าในอนาคตอันใกล้พวกเธอจะเป็นภัยต่อเขาทีนี้แหละครับชะตากรรมของสามสาวที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะมีจุดจบลงอย่างไรจะถูกชายคนนี้กำจัดหรือไม่สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่ามาดามเว็บใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เอซอน ประเทศเปรูปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังออกตามหาแมงมุมหายากชนิดหนึ่งอยู่ที่นำทีมโดยหนุ่มสาวคู่นี้ครับฝ่ายชายมีชื่อว่าอีซิเคียวซิมส่วนฝ่ายหญิงเธอมีชื่อว่าแคสซานดราเว็บซึ่งจากงานวิจัยของทั้งคู่ครับได้พบความลับอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแมงมุมสายพันธุ์นี้ว่ากันว่าพิษของมันครับมีพลังในการเยียวยาร่างกายที่สูงมากๆและอาจจะรักษาโรคร้ายบางโรคให้หายขาดได้เลยที่ผมได้กล่าวไปเป็นแง่ของทางวิทยาศาสตร์แต่ในทางตำนานก็มีกล่าวอยู่ว่าใครก็ตามครับที่ได้สัมผัสกับพิษแมงมุมชนิดนี้แล้วมันจะมอบพลังอำนาจให้กับคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งความแข็งแกร่งความว่องไวและความสามารถในการปีนป่ายต่างๆได้อย่างเชี่ยวชาญซึ่งทางฝั่งของแคสซานด้านั้นเธอไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวปารัมปราอะไรพวกนี้หรอกจุดประสงค์ของเธอมีเพียงแค่อย่างเดียวคือการเอาพิษของแมงมุมชนิดนี้มาใช้รักษาโรคร้ายก็เพียงเท่านั้นเรียกได้ว่าทั้งคู่ครับตามหาแมงมุมชนิดนี้อยู่นานแสนนานจนเกือบจะถอดใจแล้วเชียวแต่สุดท้ายแคสซานด้าเว็บครับก็เจอเข้ากับแมงมุมชนิดนี้เข้าจนได้และแทนที่ว่านี่จะเป็นข่าวดีสำหรับเธอแต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเมื่อจู่ๆเจ้าเอซิเคียวซิมที่เป็นคู่หูของแคสซานด้าหยิบปืนขึ้นมาเป่ากระบาลทีมตัวเองจนหมดเกลี้ยงเว้นก็แต่เพียงแคสซานด้าครับที่อุ้มท้องแก่อยู่ซึ่งนายซิมเองต้องการเพียงแค่อย่างเดียวให้แคสซานด้าส่งแมงมุมตัวนั้นให้กับเขาซะแล้วเธอจะปลอดภัยแต่ไม่ว่าจะทำยังไงครับแคสซานด้าก็ไม่ยอมปล่อยแมงมุมตัวนี้ให้อยู่ในการครอบครองของซิมโดยง่ายจนสุดท้ายซิมก็จำเป็นต้องงัดไม้แข็งคือการพุ่งตัวเข้าชาร์จเธอครับเพื่อแย่งแมงมุมตัวนั้นมาเป็นของตนเองแล้วปืนมันก็เกิดลั่นขึ้นมากระสุนทะลุใจกลางหน้าอกของแคสซานด้าไปแบบเต็มๆและเมื่อซิมได้สิ่งที่ตนเองต้องการแล้วเขาก็ทิ้งแคสซานด้าไว้อยู่ที่นี่ครับแล้วเดินจากเธอไปในทันทีซึ่งในช่วงลมหายใจสุดท้ายของตัวเธอนั้นจู่ๆครับบุคคลปริศนาก็โผล่มาจากไหนไม่รู้พวกเขาปีนป่ายในป่าพงไพรกันอย่างเชี่ยวชาญเพื่อมารับตัวแคสซานด้ากลับไปยังรังของพวกเขา โดยคนป่ากลุ่มนี้พยายามอย่างสุดความสามารถจะหาทางในการช่วยชีวิตแคสซันดรากับลูกในท้องให้ได้ โดยการพาตัวเธอครับมาเข้าการรักษาในถ้ำน้ำอมฤตที่มีแมงมุมหายากอยู่เต็มไปหมด แคสซันดราได้รับการรักษาโดยการใช้พิษของพวกมัน จนคนป่าเองก็สามารถทำคลอดให้กับแคสซันดราได้สำเร็จ ลูกน้อยเธอปลอดภัยดี แต่ไม่ใช่กับตัวเธอครับที่บาดแผลนั้นเกินกว่าจะเยียวยาได้ สุดท้ายแคสซันดราก็ลาโลกนี้ไปอย่างสงบ จนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านเลยไป ยี่สิบ ปีต่อมาครับ ในปีคริสตศักราช สองพันสาม สาวสวยคนนี้ครับ เธอมีนามว่าแคสซี่เว็บ ลูกสาวของแคสซันดราผู้ล่วงลับไปแล้วครับ โดยแคสซี่นั้นประกอบอาชีพเป็นหน่วยกู้ชีพยามฉุกเฉิน โดยเธอเองได้มีการทำงานร่วมกับคู่หูคู่ใจที่มีนามว่าเบนพาร์เกอร์ จะเรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นคือนักกู้ชีพฝีมือดีประจำเมืองนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของแคสซี่ เธอก็รับรู้อดีตของคุณแม่ตนเองเป็นอย่างดี ที่จำเป็นต้องจากไปในป่าอเมซอน ที่มันเกี่ยวข้องกับงานวิจัยแมงมุมอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่แคสซี่ไม่เข้าใจก็คือทำไมคุณแม่เธอครับ จะต้องไปทำงานวิจัยในช่วงเวลาที่ตนเองกำลังตั้งครรภ์ท้องแก่ใกล้จะคลอดด้วย เป็นใครก็รู้ว่ามันมีความเสี่ยงมากขนาดไหน ถ้าแคสซันดราไม่ไปในวันนั้น ไม่แน่นะครับว่าในวันนี้แคสซี่อาจยังมีคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง ในวันนี้ครับแคสซี่กับเบนก็มารับหน้าที่ในการกู้ภัยตามปกตินั่นแหละ พวกเขาทั้งคู่ครับสามารถช่วยคนเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์จนรอดชีวิตมาได้ แต่ในวันนี้สิครับ เรื่องราวไม่คาดฝันมันกลับได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆในตอนที่แคสซี่ได้เข้าไปในรถที่กำลังพลิกคว่ำอยู่ รถคันนั้นครับมันดันตกจากสะพานแบบพอดี ในจังหวะที่แคสซี่ยังไม่ทันออกมาเลยด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้ตัวเธอครับจมดิ่งสู่ก้นแม่น้ำ เบนปาร์เกอร์ที่เห็นแบบนั้นครับก็ไม่รอช้า รีบกระโดดน้ำลงไปช่วยแคสซี่ในทันที เป็นเวลากว่า สาม นาทีเต็มๆ ที่แคสซี่จมอยู่ใต้น้ำ สุดท้ายแล้วเบนก็สามารถช่วยเธอขึ้นมาอยู่บนบกได้ จัดการปั๊มหัวใจเธอ จนที่สุดแล้วแคสซี่เองก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งเธอก็แทบไม่อยากเชื่อครับว่าตัวเองรอดมาได้อย่างไรกัน เพราะว่าในช่วงที่เธอหมดสติไป สาม นาทีนั้น มันได้เกิดภาพนิมิตอะไรบางอย่าง ที่มันมีความเชื่อมโยงกับใยแมงมุมมากมาย และพลังแสงสีขาวครับได้พุ่งผ่านทะลุตัวเธอ ซึ่งแคสซี่เองไม่เข้าใจครับว่านิมิตนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ หรือมันอาจจะเป็นโลกหลังความตายอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งแคสซี่ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรแต่อย่างใด ในขณะที่ตัวเบนเองก็ตรวจร่างกายแคสซี่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าแคสซี่เธอปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งผลมันก็เป็นแบบนั้น ในขณะที่ตัวแคสซี่ครับ มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด คือแคสซี่เหมือนเกิดเหตุการณ์เดจาวูซ้ำๆครับ คล้ายๆว่าเหตุการณ์มันเคยเล่นมาก่อนหน้า แล้วเธอได้เห็นมันซ้ำอีกครั้ง ในระยะเวลาที่ผ่านไปได้เพียงไม่กี่วินาที ซึ่งแคสซี่เองไม่ได้เก็บมาคิดอะไรมาก เธอคิดว่าเป็นผลแทรกซ้อนเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดจากหัวเธอกระแทกหรือเปล่า ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดมาที่ อีซีเคียวซิม ในปัจจุบันนี้ครับเขาแทบไม่ดูแก่ขึ้นเลย แถมฐานะในตอนนี้ครับยังร่ำรวยมหาศาลอีกด้วย หลังจากที่ชายคนนี้ได้แมงมุมหายากไปครอบครอง ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หลายๆคนถ้าดูผิวเผินครับ ชายคนนี้โคตรจะประสบความสำเร็จเลยว่าไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว อีซีเคียวซิมครับจะต้องพบกับฝันร้ายในทุกวัน ที่มันก็เกี่ยวข้องกับสามสาวปริศนา ที่เข้าจู่โจมเขาในคืนวันหนึ่งสุดท้ายครับในคืนนั้นก็ลงเอยตรงที่ว่าอีซีเคียวซิมถูกจัดการไปคุยกับรากมะม่วงเขาฝันแบบนี้แทบทุกคืนเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ที่ได้แมงมุมนั่นมาครอบครองยังกับว่ามันเป็นคำสาปสิ่งหนึ่งที่ซิมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าความฝันที่เขาได้เห็นเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่นิมิตธรรมดาแน่เขามั่นใจเป็นอย่างมากครับว่ามันคือภาพอนาคตของตัวเขาที่สุดท้ายแล้วจุดจบของชายคนนี้ครับไม่ได้ชราตายแต่อย่างใดแต่ถูกสามสาวปริศนานั้นกำจัดเพราะฉะนั้นแล้วความตั้งใจเดียวของซิมในปัจจุบันก็คือการตามหาสามสาวปริศนาคนนั้นให้เจอก่อนที่มันจะมาส่งตนเองไปคุยกับร่างม่วงแต่ปัญหาในตอนนี้มันติดอยู่ตรงที่ว่าซิมรู้เพียงแค่ใบหน้าสวมหน้ากากของพวกเธอแต่ละคนการจะตามหาใครคนใดแบบนั้นในโลกใบนี้เป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากๆถ้าปราศจากเครื่องมือช่วยต่างๆนี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าในคืนนี้ซิมลวงสาวคนหนึ่งจากรัฐบาลมานอนในคอนโดของตนแล้วซิมก็จัดการปล่อยพิษแมงมุมในร่างกายของเขาเนี่ยใส่ร่างกายของสาวคนนั้นจนเธอเองครับยอมบอกรหัสผ่านเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยมันคือระบบจดจำใบหน้าจากดาวเทียมที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกมีความสามารถในการเข้าถึงกล้องทุกตัวในเมืองทุกระบบเครือข่ายต่างๆทั่วทั้งโลกเพราะฉะนั้นแล้วถ้าซิมได้มันมาครอบครองการที่เขาจะตามหาสามสาวปริศนาก็คงไม่ยากเกินจริงแล้วจนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงแคสซี่ในวันนี้ครับได้เดินทางไปที่บ้านของเบนเพราะว่าน้องสาวของเบนในวันนี้ครับมีการจัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆขึ้นเพื่อตั้งชื่อให้กับลูกชายในท้องของเธอครับเบนในวันนี้ก็มีความสุขเป็นอย่างมากที่ในที่สุดแล้วเขาจะได้กลายเป็นลุงเบนสักทีนึงก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเบนกับแคสซี่ก็ถูกเรียกตัวอย่างฉุกเฉินเพื่อเข้าไปช่วยเหลือคนในคดีไฟไหม้ซึ่งทั้งคู่เองก็ให้ความช่วยเหลือคนเจ็บเป็นอย่างดีแหละจนหลายๆคนครับก็พ้นขีดอันตรายมาได้แต่แล้วเหตุการณ์เดจาวูมันก็เกิดขึ้นกับตัวนางเอกอีกครั้งทว่ารอบนี้ครับจะไม่ใส่ใจก็คงไม่ได้เพราะภาพที่แคสซี่เห็นมันคือภาพของเพื่อนสนิทของเธออีกคนหนึ่งที่กำลังขับรถฉุกเฉินอยู่แล้วถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจังในตอนนั้นแคสซี่พยายามจะเข้าไปคุยกับเพื่อนคนนั้นแล้วเพื่อเปลี่ยนคนขับเผื่อว่าเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นแต่เพื่อนคนนั้นเองก็ไม่ยอมรับเพราะมั่นใจในฝีมือการขับตนเองในขณะที่แคสซี่เองก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลจนสุดท้ายครับเหตุการณ์เดจาวูที่นางเอกสามารถมองเห็นอนาคตได้ล่วงหน้าแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับกับเพื่อนสนิทคนนั้นของเธอเขาถูกรถบรรทุกชนเข้าจริงๆครับและสุดท้ายเพื่อนคนนั้นก็ลาโลกนี้ไปแคสซี่ในตอนนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนเธอเห็นมันมาก่อนจริงๆแต่เธอกลับไม่ทำอะไรเพื่อช่วยเพื่อนคนนั้นเลยแคสซี่ก็เลยไม่เข้าใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเธอกันแน่ทำไมเธอสามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้แป๊บหนึ่งจนมันก็ถึงขั้นที่ว่าแคสซี่เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณหมอจิตเวชสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถให้คำตอบกับเธอได้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรและประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่าพอภาพในเหตุการณ์อนาคตมันเกิดขึ้นมาอีกครั้งนางเอกเลยต้องการพิสูจน์ครับว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เป็นไปตามดั่งใจของเธอหรือเปล่าซึ่งผลมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆสรุปแล้วว่านางเอกสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาได้แคสซี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าเธอทำแบบนั้นได้จริงๆแต่ก็ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแคสซี่ในตอนนี้ไม่สามารถควบคุมพลังของตนได้ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะโผล่มาตอนไหน ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับไปทางฝั่งของซิมกันต่อ หลังจากที่เขาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีจดจำใบหน้าของรัฐบาลได้แล้วเนี่ย ซิมได้มีการว่าจ้างแฮกเกอร์ชื่อดังครับ มาใช้เจ้าโปรแกรมนี้เพื่อออกตามหาสามสาวปริศนาในความฝัน เพื่อจุดประสงค์เดียวของซิมก็คือกำจัดพวกเธอทั้งสามคนครับ ก่อนที่มันจะได้พลังมาเล่นงานเขา ซึ่งในตอนนี้แฮกเกอร์ก็สามารถสเก็ตภาพใบหน้าจากในความฝันของซิม เพื่อออกตามหาทั้งสามสาวในตอนนี้ครับ ว่าพวกเธออยู่ที่ไหนกันแน่เรียกได้ว่าโปรแกรมครับถูกเปิดใช้งานได้ไม่นาน ก็เจอเข้าจริงๆกับเบาะแสที่ว่า ซึ่งที่แปลกก็คือทั้งสามสาวครับได้มีการซื้อตั๋วรถไฟ และกำลังจะขึ้นไปอยู่รถไฟขบวนเดียวกันแบบพอดี ในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วยแฮกเกอร์ก็เลยแปลกใจเป็นอย่างมากครับ ว่ามันบังเอิญเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน ในเมื่อสามสาวครับไม่น่าจะเคยเจอกันมาก่อน แต่ซิมก็บอกไปตามตรงครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด และในวันนี้แหละจะเป็นวันสุดท้ายที่พวกมันจะได้หายใจอยู่บนโลกนี้ ในขณะที่ทางฝั่งของแคสซี่ในตอนนี้ ได้มีการเดินทางมาที่สถานีรถไฟแห่งนี้ด้วย เพื่อจะเดินทางไปพิสูจน์เรื่องของการมองเห็นอนาคต ซึ่งมันก็บังเอิญตรงที่ว่าขบวนที่แคสซี่เดินไปขึ้นครับ มันดันเป็นขบวนเดียวกันกับที่สามสาวปริศนาในความฝันของซิม ขึ้นไปในตู้โดยสารนั้นด้วย แบบที่ทั้งสี่คนนั้นไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน ซึ่งแคสซี่ก็นั่งรถไฟไปตามปกตินั่นแหละ แต่จู่ๆครับ เหตุการณ์เดจาวู หรือว่าภาพในอนาคตของเธอ มันก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ได้เดินตรงดิ่งมาที่ตู้ขบวนรถไฟของเธอ เพื่อจัดการส่งทั้งสามสาวไปคุยกับร่างม่วง ต่อหน้าต่อตาของนางเอกกันเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้แคสซี่ค่อนข้างช็อกเป็นอย่างมาก และแทบไม่อยากเชื่อครับว่าภาพที่เธอเห็นเนี่ยมันจะเป็นความจริงไปได้ ซึ่งในตอนที่แคสซี่ยังไม่ทำอะไรนี่แหละ ภาพนิมิตมันก็ปรากฏขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ถึงอนาคตของทั้งสามสาวครับ ที่แต่ละคนบอกเลยว่าจบไม่สวยสักเท่าไหร่ แคสซี่เลยมองว่าไม่ใช่ละ มันน่าจะเป็นความจริงแล้วล่ะ และเธอเองก็เพิ่งรู้มาว่าเธอมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงภาพในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นแคสซี่ก็ไม่รอช้าสิครับ เมื่อเห็นชายแปลกหน้ากำลังเดินตรงดิ่งมาที่ตู้ขบวน เธอเลยรีบพุ่งตัวเข้าไปหาสามสาวครับ เพื่อลากพวกเธอลงจากรถไฟ และประตูมันก็ปิดแบบพอดีเด้ซึ่งทางฝั่งของซิมครับก็งงแดกเป็นอย่างมาก ว่าเจ้าหญิงปริศนาคนเมื่อกี้มันคือใคร และทำไมถึงพาตัวสามสาวไปได้ทันเวลาแบบพอดีเด้แบบนี้ ซิมก็ไม่รอช้าสิครับ เริ่มต้นกระบวนการการตามล่าพวกเธอต่อ ในขณะที่ทางฝั่งแคสซี่ก็มีปากเสียงกับสามสาวกันอย่างหนัก ที่มาลากเธอลงจากรถไฟแบบนี้โดยพละการ คือแคสซี่เองพยายามจะบอกครับว่ามีใครบางคนจะมาปลิดชีวิตพวกเธอนะได้โปรดเชื่อคำพูดของฉันเถอะ แต่บอกได้เลยครับว่าในช็อตนี้ทั้งสามสาวไม่มีใครเชื่อคำพูดของนางเอกเลยแม้แต่คนเดียว และเตรียมความพร้อมครับจะไปแจ้งตำรวจอีกด้วย ซึ่งในจังหวะนั้นเองตัวซิมก็ได้โผล่มาแบบพอดี จัดการส่งตำรวจไปคุยกับร่างม่วงต่อหน้าต่อตาทั้งสี่สาว ก่อนที่สามสาวครับจะเริ่มเชื่อคำพูดของแคสซี่ขึ้นมาแล้วบ้าง และขอร้องให้เธอครับช่วยพาพวกเราออกไปจากที่นี่ที ให้รอดพ้นจากการตามล่าของชายคนนั้น บอกได้เลยครับว่าในตอนนี้ตัวซิมเองได้มีการสวมชุดอำพรางร่างกายตนเองแล้วด้วย เพื่อปกปิดตัวตนของตนเอง และยังอวดความสามารถในการไต่ผนังไต่กำแพงของเขา ในระหว่างการตามล่าทั้งสามสาวจนสุดท้ายครับทางฝั่งแคสซี่ก็สามารถพาทุกคนรอดมาจากการตามล่าของซิมมาได้สำเร็จ และที่แรกที่นางเอกคิดออกครับ ก็คือพาตัวพวกเธอไปกบดานที่ป่าแห่งหนึ่ง ไม่มีทั้งกล้องวงจรปิด ไม่มีทั้งสัญญาณ ไวไฟ อะไรทั้งนั้น และเมื่อทุกคนปลอดภัยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทั้งสี่สาวครับก็เริ่มต้นในการพูดคุยเปิดใจซึ่งกันและกัน ว่าสรุปแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากันแน่ สรุปแล้วไอ้ชายคนนั้นเนี่ยมันเป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องการมาทำร้ายพวกเรากันล่ะ ซึ่งแคสซี่ก็บอกไปตามตรงครับว่าเธอเองก็ไม่รู้ สิ่งเดียวที่เธอรู้ในตอนนี้คือเธอสามารถล่วงรู้อนาคตอันใกล้ได้ และเปลี่ยนแปลงมันครับก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนเหตุผลต่างๆของการตามล่า แคสซี่บอกไม่ได้จริงครับว่าชายคนนั้นเป็นใคร และต้องการอะไรกันแน่ สามสาวในตอนนี้ครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้ชายปริศนาคนนั้นเนี่ยยังกับแมงมุมเลยว่าไหมไต่เพดานโคตรจะเก่งเลย มันเป็นไปได้ไงเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งคำพูดนี้ครับมันได้จุดประกายความคิดอะไรบางอย่างในหัวของแคสซี่เกี่ยวกับงานวิจัยแมงมุมที่เธอได้เคยอ่านจากสมุดบันทึกของคุณแม่ นางเอกตอนนี้ก็ไม่รอช้าสิครับ จัดการขอตัวทั้งสามสาว เพื่อกลับไปดูสมุดบันทึกของคุณแม่ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ให้พวกเธอรออยู่ที่นี่ห้ามไปไหนโดยเด็ดขาด แคสซี่ให้สัญญาว่าอีกไม่เกินสามชั่วโมงเธอจะกลับมา และย้ำอีกครั้งครับว่าห้ามไปไหน และห้ามทำอะไรโง่ๆสามสาวเองก็รับปาก ก่อนที่นางเอกจะรีบเดินทางกลับไปที่บ้านในทันที เพื่อเปิดดูสมุดบันทึกต่างๆของคุณแม่ จนเธอได้เจอเข้าจริงๆครับกับบทความประหลาดที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ มันมีใจความบอกว่าใครก็ตามครับที่ได้สัมผัสกับพิษแมงมุมลึกลับ มันจะมอบพลังอำนาจความสามารถให้กับคนคนนั้น มีพละกำลังที่แข็งแกร่ง ว่องไวดุจดั่งปีศาจ มีร่างกายที่สามารถปล่อยพิษได้ ถึงขั้นปีนป่ายไปที่ใดก็ได้ที่ตนนั้นต้องการ ไม่ต่างกับแมงมุม นางเอกก็เริ่มจะปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆได้แล้วครับ แถมตัวเธอในตอนนี้ยังเจอเข้ากับรูปถ่ายของคุณแม่ ที่เคยถ่ายเอาไว้กับไอซิมเมื่อนานมาแล้ว แคสซี่ก็เลยรู้ในทันทีครับว่าเรื่องราวต่างๆมันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ในอดีต ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซิมกันต่อบ้าง หลังจากที่เขาได้กลับมาที่คอนโดของตนแล้วเนี่ย ก็โวยวายกับแฮกเกอร์ชุดใหญ่ ว่าไอ้สามสาวมันรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะเดินทางไปที่นั่น แล้วหนีจากเงื้อมือของเขาไปได้ทันเวลาแบบพอดี ซึ่งพอสืบไปสืบมาซิมเองก็รู้ความจริงว่าไอ้หญิงปริศนาคนนั้น มันมีชื่อว่าแคสซี่เว็บลูกสาวแคสซันดาเว็บอดีตเพื่อนร่วมงานของซิมมาก่อน ส่วนทางฝั่งของสามสาวครับ จูเลีย อัญญา และก็แมตตี้ หลังจากที่รอแคสซี่ได้ชั่วโมงเศษๆพวกเธอก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว คิดว่าตนเองโดนทิ้งแล้วหรือเปล่า แมตตี้ก็เลยเสนอไอเดียครับ ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีร้านบาร์แห่งหนึ่งใกล้ๆอยู่ เราไปหาอะไรกินกันปะ ซึ่งอัญญาเองค่อนข้างเห็นด้วย แต่ไม่ใช่กับจูเลีย สุดท้ายแล้วสองเสียงก็มากกว่าหนึ่งเสียง ทั้งสามคนตัดสินใจไปกินข้าวที่บาร์แห่งนั้น โดยเลือกจะไม่สนใจคำพูดของแคสซี่ให้รออยู่ที่นี่แต่อย่างใด บอกเลยครับว่าความคิดของสามสาวในตอนนี้เป็นความคิดที่ผิดถนัด อย่าลืมนะครับว่าซิมสามารถเข้าถึงทุกกล้องวงจรปิด ทุกสัญญาณการสื่อสาร ทุกวอวิทยุของทางตำรวจ เขามีหูตาอยู่แทบทุกที่ ที่สุดแล้วซิมก็ใช้เวลาไม่นาน ตำแหน่งของสามสาวที่ตามหาก็ปรากฏ เขาเองก็ไม่รอช้าสิครับ จัดการมุ่งหน้าเดินทางไปที่นั่นในทันที เพื่อจัดการปิดงานให้เรียบร้อย ในขณะที่ทางฝั่งของแคสซี่ในตอนนี้ หลังจากที่เธอได้เดินทางกลับมาที่ป่าจุดนัดพบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ก็ไม่เจอเข้ากับสามสาวแต่อย่างใด มันก็เลยทำให้ตัวเธอค่อนข้างเซ็งจัด แล้วเริ่มต้นออกเดินตามหาพวกเธอในทันที จนได้เจอเข้าจริงๆกับสามสาวในตอนนี้ ที่กำลังกินดื่มในบาร์แห่งหนึ่งกันอย่างมีความสุข แคสซี่ตะโกนออกไปเสียงแข็งเลยนะครับ ว่าเราต้องรีบไปจากที่นี่ ก่อนที่ไอตัวไต่เพดานมันจะมาถึง และยังไม่ทันที่นางเอกจะพูดจบ อิซิเคียวซิมครับ ในชุดสีดำของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น พุ่งตัวเข้าจู่โจมทั้งสามสาวในทันที ส่งพวกเธอแต่ละคนครับไปสู่ขิต ซึ่งนางเอกเองก็ไม่รอด แต่โชคดีที่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นเพียงแค่ภาพในนิมิตของนางเอกเท่านั้น ยังไม่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้แคสซี่ในตอนนี้ครับ พอจะมีเวลาในการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่บ้าง แทนที่เธอจะเลือกเดินครับ เธอกลับเลือกจะขับรถไปที่บาร์แห่งนั้นแทน ให้เร็วที่สุดเท่าที่เธอนั้นจะทำได้ ในขณะที่สามสาวในตอนนี้ยังคงไม่รู้ครับ ว่าซิมใกล้จะถึงที่นั่นเข้าไปทุกที แล้วในที่สุดซิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เตรียมพร้อมจะปิดจ็อบกับทุกคน ซึ่งในตอนนั้นแคสซี่ที่ขับรถมาก็พุ่งชนตัวซิมอย่างจังครับ จนตัวเขากระเด็นไปไกล และบอกสามสาวให้รีบขึ้นรถ ก่อนจะเตรียมตัวชิ่งไปจากที่นี่ครับ รอดจากการตามล่าของซิมไปได้อย่างหวุดหวิด เกือบไม่ทันแล้วสิ แคสซี่ในตอนนี้ได้มีการตัดสินใจ พาทั้งสามสาวครับ ไปกบดานที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อน ซึ่งวันพรุ่งนี้นางเอกก็มีความตั้งใจว่าจะส่งพวกเธอแต่ละคนกลับไปหาผู้ปกครองของตนเองซะ เรื่องมันจะได้จบลงสักที แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ เพราะทั้งสามสาวนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเธอครับไม่มีครอบครัวให้กลับไปหาเลยแม้แต่คนเดียว แคสซี่ครับเป็นที่พึ่งเดียวสำหรับพวกเธอแล้วจริงๆ นางเอกนี้ถึงกับกุมขมับเลยครับ เพราะว่าหนทางในการจบเรื่องนี้ แคสซี่คิดออกเพียงแค่อย่างเดียวก็คือ เธอจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแมงมุมลึกลับตัวนั้นให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหาหนทางในการหยุดซิมให้สำเร็จ และคำตอบที่ว่านี้ครับไม่ได้มีอยู่ในสมุดบันทึกของคุณแม่เธอแต่อย่างใด แต่มันอยู่ที่ป่าอเมซอนที่ประเทศเปรู นางเอกมีความจำเป็นต้องเดินทางไปที่นั่นเท่านั้นครับ ถึงจะได้คำตอบ และเมื่อเช้าวันต่อมาได้มาถึงเนี่ย แคสซี่ได้มีการวานให้เบนปาร์เกอร์มาช่วยดูแลสามสาวในระหว่างที่เธอไม่อยู่หน่อยละกัน คาดว่าการเดินทางครั้งนี้ของแคสซี่ครับจะกินเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ระหว่างนี้เบนจะต้องดูแลทั้งสามสาวครับ ห้ามเธอออกไปไหนโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นแล้วไอ้เต้าไต่กำแพงครับจะมาตามเก็บพวกเธอแต่ละคน เบนในตอนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะมาก แต่เพื่อนขอแบบนี้เขาก็ต้องยอมทำตาม ซึ่งหลังจากที่นางเอกได้เดินทางมาถึงที่ประเทศเปรูได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็รีบตรงดิ่งไปที่ป่าอเมซอนในทันที ไปยังค่ายวิจัยครับที่คุณแม่เคยตั้งแคมป์อยู่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และเมื่อนางเอกได้เดินทางไปถึง ก็มีชายแก่คนหนึ่งครับรอเธออยู่แล้ว และเขาก็รอคอยจะมอบคำตอบทุกอย่างให้กับตัวแคสซี่ ตราบเท่าที่เธอนั้นต้องการอยากจะรู้ ชายแก่ได้มีการพาตัวแคสซี่ไปยังบ่อน้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่มันเคยเป็นสถานที่เกิดของเธอมาก่อน และเป็นที่เดียวกันครับกับที่แม่เธอนั้นจากไป คำตอบทุกอย่างครับมันอยู่ในนั้นหมดแล้วว่าแล้วชายแก่ก็ถอดจิตให้นางเอกลงไปอยู่ในบ่อน้ำแห่งนั้นและมันก็มีสายแมงมุมโยงใยมากมายเพื่อเชื่อมต่อกับตัวเธอให้เข้าถึงภาพเหตุการณ์ในอดีตทุกอย่างถึงจุดเริ่มต้นครับของการตามหาแมงมุมลึกลับของคุณแม่นางเอกในครั้งนั้นย้อนกลับไปในช่วงตั้งครรภ์ของคุณแม่นางเอกในช่วงเวลานั้นครับอีกไม่กี่เดือนจะคลอดแล้วคุณหมอสูติประจำตัวได้มีการรายงานผลเลือดของลูกในท้องของแคสซานดราให้เธอได้ฟังว่าลูกในท้องครับเธอป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดรุนแรงมากว่ากันว่าหลังจากคลอดแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่นานก่อนจะจากไปแคสซานดราในตอนนั้นเธอเสียใจเป็นอย่างมากและค้นหาวิธีการรักษาลูกในท้องของเธอให้ได้จนได้รู้ว่าพิษของแมงมุมลึกลับชนิดหนึ่งมันมีความสามารถในการเปลี่ยนเปปไทด์โปรตีนใน ดี เอ็น เอ ของลูกให้กลับมาเป็นคนปกติได้นี่ก็เลยเป็นสาเหตุของการสำรวจของแคสซานดราในครั้งนั้นในช่วงก่อนที่เธอจะคลอดเพียงแค่หนึ่งเดือนแคสซานดรารับรู้ความเสี่ยงนี้เป็นอย่างดีครับแต่ถ้ามันเดิมพันกับชีวิตของลูกที่จะเป็นปกติเธอนั้นก็ยอมทำและเท่านั้นยังไม่พอครับนางเอกยังรับรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับพลังอำนาจที่ตนเองนั้นมีอยู่เธอมีความสามารถในการหยั่งรู้อนาคตได้ชายแก่บอกความจริงบางอย่างกับนางเอกไปว่าถ้าเธอฝึกฝนมันอย่างเชี่ยวชาญแล้วล่ะก็การหยั่งรู้ครับมันอาจจะไม่ได้มอบพละกำลังที่แข็งแกร่งไม่ได้มอบความว่องไวให้กับเธอแต่มันจะเป็นพลังที่มีอำนาจมากๆถ้าอยู่ในมือคนที่ถูกต้องเพราะนางเอกจะเป็นเพียงแค่คนเดียวครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตก่อนที่มันจะเกิดได้และถ้าเธอฝึกมันจนถึงขั้นโปรแล้วเนี่ยเธอจะสามารถถอดจิตครับอยู่หลายที่ในเวลาเดียวกันได้เลยซึ่งเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆในขณะที่ทางฝั่งซิมในตอนนี้ก็ตามหาสามสาวกันอย่างขมักเขม้นเป็นทั้งสัปดาห์ก็ยังไม่เจอกับเบาะแสของพวกเธอแต่อย่างใดนั่นก็เป็นเพราะว่าเบนปาร์เกอร์ดูแลพวกเธอเป็นอย่างดีแถมในวันนี้ครับแมรี่ปาร์เกอร์น้องสาวของเบนก็ยังมานอนเป็นเพื่อนเขาในคืนนี้ด้วยทุกคนนั้นดำเนินชีวิตกันไปตามปกติรอคอยวันที่แคสซี่นั้นกลับมาแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นเข้าจนได้เมื่อจู่ๆครับน้ำคร่ำของแมรี่มันเกิดแตกขึ้นมาแบบกระทันหันนั่นเป็นสัญญาณที่บ่งชัดครับถึงการจะคลอดลูกของเธอแล้วซึ่งมันจะก่อนกำหนดคลอดจริงๆไปถึงสามสัปดาห์นี่ก็เลยบีบให้เบนไม่มีทางเลือกครับจะต้องพาตัวแมรี่ไปส่งที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและงานนี้เขาทำคนเดียวไม่ได้จริงครับสามสาวก็เลยอาสาจะช่วยอีกแรงหนึ่งในการพาตัวแมรี่ไปส่งที่โรงพยาบาลโดยที่ทุกคนครับก็ต้องเตรียมตัวเองเป็นอย่างดีห้ามเปิดเผยใบหน้าสู่ที่สาธารณะโดยเด็ดขาดไม่เช่นนั้นแล้วไอตัวไต่กำแพงมันจะมาหาในระหว่างที่เบนครับกำลังขับรถพาน้องสาวไปที่โรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยก็มีบางคนในสามสาวพลาดท่าเข้าจนได้ใบหน้าของเธอครับได้โผล่เข้าไปที่กล้องตัวหนึ่งจนแฮกเกอร์ทางฝั่งของซิมเองก็จับได้รีบส่งที่อยู่ให้เขาครับออกไปจัดการให้เรียบร้อยในทันทีในขณะที่ทางฝั่งแคสซี่ในตอนนี้หลังจากที่เธอได้เดินทางกลับมาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยที่คอนโดครับไม่เจอกับกลุ่มของเบนแต่อย่างใด เจอเพียงแค่น้ำเปียกๆอยู่ในพื้นแคสซี่รู้ในทันทีครับว่าน้องสาวของเบนน่าจะคลอดในคืนนี้และกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลทว่าไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยภาพนิมิตของนางเอกมันก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งเป็นภาพของทุกคนในรถของเบนครับที่ประกอบไปด้วยสามสาวแมรี่และก็เบนปาร์เกอร์ได้ถูกลูกระเบิดของซิมครับเผาจนเละเทะแคสซี่รู้ในทันทีครับว่าตนเองอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปแล้วเธอรีบเดินทางไปหาพวกเขาในทันทีครับตามภาพนิมิตที่ปรากฏซึ่งแคสซี่เองครับก็หาทางในการสกัดกั้นตัวซิมได้สำเร็จโดยการขับรถพุ่งชนตัวเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะปาระเบิดได้สำเร็จในช่วงเวลาที่ซิมเสียท่าครับแคสซี่ก็มีเวลาอยู่พักหนึ่งในการบอกกับเบนว่าให้เขาส่งตัวสามสาวมาให้กับแคสซี่และให้เบนครับพาแมรี่ไปส่งที่โรงพยาบาลเลยไอตัวไต่ผนังเนี่ยมันจะไม่ตามล่าพวกนายหรอกแต่มันจะตามพวกเราแทนว่าแล้วครับแคสซี่ก็พาสามสาวขึ้นรถแล้วรีบชิ่งหนีไปในทันทีอีกทางหนึ่งในขณะที่ทางฝั่งของซิมเองก็รีบตามพวกเธอกันไปอย่างกระชั้นชิดและหาทางในการกำจัดพวกเธอให้ได้จนเกิดเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายขึ้นมาครับแคสซี่ระหว่างขับรถเธอพยายามจะใช้ภาพนิมิตของตนเองเพื่อมองเห็นอนาคตที่จะเป็นไปได้จนเธอได้รู้ครับว่าสถานที่ที่เจ๋งที่สุดในตอนนี้ที่จะหลุดพ้นจากการตามล่าของตัวซิมได้ก็คือโรงงานพลุที่ถูกไฟไหม้ครับทั้งสามสาวเห็นครั้งแรกเด็กก็แทบจะตกใจกันว่ามันไม่อันตรายเกินไปหน่อยหรอถ้าที่นี่เกิดระเบิดขึ้นมาเราเละเป็นจุนเลยนะเว้ยแต่แคสซี่เองครับก็มั่นใจในความสามารถในการมองเห็นอนาคตตนเองว่าจะสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆได้และไอ้พวกพลุพวกนี้แหละจะเป็นอุปสรรคสำคัญครับสำหรับตัวซิมในการมาตามล่าพวกเราในครั้งนี้ทีนี้ครับสิ่งที่นางเอกต้องการก็คือให้สามสาวรีบขึ้นไปถึงที่ดาดฟ้าให้ได้เร็วที่สุดในระหว่างนี้ก็ต้องจุดพลุที่ตึกข้างล่างนี้ด้วยเพื่อวางกับดักใส่ตัวของซิมเพราะว่าในตอนนี้ครับซิมได้เดินทางมาถึงที่นี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้บุกเข้ามาครับเพื่อเตรียมกำจัดทั้งสี่สาวแต่ระเบิดพลุมันก็ทำงานขึ้นมาเสียก่อนแรงระเบิดครับได้ขัดขวางตัวซิมได้อย่างชัดเจนและทำให้เขาครับเชื่องช้าลงไปค่อนข้างมากในขณะที่ทางกลุ่มของนางเอกเธอได้มีการใช้พลังในการมองเห็นอนาคตหลบหลีกลูกระเบิดต่างๆครับที่เกิดจากพลุระเบิดและพาทั้งสามสาวขึ้นไปยังบนดาดฟ้าได้สำเร็จในขณะที่แต่ละคนไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนด้วยซ้ำผลก็ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ครับให้ความช่วยเหลือก็รออยู่ที่นั่นจริงๆทั้งสี่สาวในตอนนี้ต้องพากันหลบพลุครับที่กำลังถูกจุดระเบิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดขึ้นและจะต้องหาทางไปที่ฮอให้สำเร็จแต่ก่อนที่พวกเธอจะทำได้นั้นซิมก็ปรากฏตัวขึ้นมาแบบพอดีซึ่งเขาเองขอเก็บสามสาวไว้ทีหลังยังไงพวกเธอก็ไม่น่ารอดครับถ้าตึกนี้ถล่มเพราะฉะนั้นแล้วซิมขอโฟกัสที่ตัวของแคสซี่ก่อนละกันเอาเธอให้เดี้ยงให้ได้จนมันก็เกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นระหว่างตัวเธอกับตัวของซิมถึงแม้ว่าตัวนางเอกจะไม่มีพละกำลังที่แข็งแกร่งในการต่อกรกับซิมได้แต่การที่เธอมองเห็นอนาคตครับเธอสามารถคำนวณเหตุการณ์ต่างๆองศาของสะเก็ดระเบิดให้มันสามารถโดนตัวของซิมได้แบบเต็มๆในเวลาที่เหมาะสมในขณะที่ทางฝั่งสามสาวในตอนนี้ก็ประสบกับชะตากรรมเกือบจะร่วงตกลงไปข้างล่างแล้วนางเอกในตอนนั้นครับถูกบีบทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวซิมหรือว่าชะตาชีวิตของทั้งสามสาวจนเธอเองก็ปลดล็อกความสามารถหนึ่งขึ้นมาครับมันคือความสามารถในการแยกร่างโทรจิตเพื่อส่งร่างแยกเธอทั้งสามคนไปช่วยทั้งสามสาวให้พ้นจากวิกฤตในครั้งนี้แต่ตัวเธอกับซิมก็ต้องฟัดกันต่อครับนางเอกในตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะเสียท่า สุดท้ายครับเธอใช้ความได้เปรียบในการมองเห็นอนาคตหลบเลี่ยงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เธอจะถูกกำจัดและส่งตัวซิมครับให้ร่วงตกลงไปเบื้องล่างได้สำเร็จพร้อมกับสะเก็ดระเบิดมากมายที่พุ่งทับตัวของเขาเรียกได้ว่าช็อตนี้ครับซิมเดี้ยงคาที่มันก็เลยเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนอนาคตของซิมอย่างเป็นทางการแทนที่ว่าตัวเขาครับจะถูกสามสาวกำจัดในอนาคตกลับกลายเป็นว่านางเอกเปลี่ยนแปลงอนาคตไปใหม่จนเขาเองถูกเธอกำจัดแทนแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับเพราะว่าตึกมันยังคงถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายนางเอกก็พลาดท่าเธอร่วงตกลงไปในฝั่งที่เป็นแม่น้ำครับและเตรียมพร้อมในการจมดิ่งสู่ก้นบึ้งในทันทีซ้ำร้ายสะเก็ดระเบิดบางอันก็พุ่งอัดเข้าไปที่หน้าของเธออีกด้วยใครเห็นช็อตนี้ก็ว่าไม่น่ารอดเป็นแน่แต่สุดท้ายครับทั้งสามสาวก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยชีวิตของแคสซี่ขึ้นมาได้สำเร็จและพยายามจะปั๊มหัวใจเธอครับจนสุดท้ายแคสซี่ก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆได้จบลงไปเนี่ยทั้งสามสาวในตอนนี้ได้ตัดสินใจกันแล้วว่าจะย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของแคสซี่กันอย่างจริงจังให้เธอกลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่ของพวกเธอในขณะที่สภาพร่างกายของแคสซี่ในตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงตาของเธอครับไม่สามารถมองเห็นเป็นปกติได้และต้องนั่งอยู่ในรถเข็นครับไม่รู้อีกนานสักเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่เธอกล้าบอกสามสาวก็คือตาของเธอในตอนนี้ครับกลับมองเห็นชัดเจนมากขึ้นไปอีกมองเห็นถึงขั้นที่ว่าอนาคตของสามสาวจะเติบโตกลายเป็นใครและมีพลังอำนาจแบบไหนก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของความเชื่อมโยงของหนังเรื่องนี้ครับกับเรื่องราวของหนังเรื่องอื่นในจักรวาลของโซนี่ไม่ว่าจะเป็นสไปเดอร์แมน เวนอม มอร์เบียส อะไรแบบนี้ครับต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกับจักรวาลเหล่านั้นจริงๆและคนที่เชื่อมโยงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือเบนพาร์เกอร์และก็แมรี่พาร์เกอร์ในหนังนั่นแหละอย่าลืมนะครับว่าเรื่องราวในหนังคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันสาม และลุงเบนที่เราก็ต่างรู้จักกันดีครับว่าเป็นลุงของปีเตอร์ปาร์เกอร์ว่าที่สไปเดอร์แมนในอนาคตในปีนี้คุณลุงเบนก็ยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองและกำลังตกหลุมรักสาวคนหนึ่งอยู่ด้วยในขณะเดียวกันครับแมรี่ปาร์เกอร์น้องสาวของเขาก็ตั้งครรภ์ลูกคนหนึ่งอยู่ซึ่งตัวหนังเองไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าแมรี่ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ให้ชื่อว่าอะไรแต่ถ้าเราคนดูคาดการณ์กันไม่ผิดเขาจะเกิดมามีชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่มีผิดแน่ๆครับในขณะที่อนาคตของทั้งสี่สาวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าติดตามกันต่อมากๆว่าสุดท้ายปลายทางแล้วทั้งสามคนครับจะได้พลังอำนาจของสไปดี้มาจากไหนและเวลาตอนนั้นคือเมื่อไหร่เวลาที่แคสซี่มองเห็นอนาคตของทั้งสามคนครับที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงหล่ากันบอกได้เลยครับเมื่อถึงตอนนั้นตัวของแคสซี่เว็บเองคงใช้พลังตนเองได้อย่างแกร่กล้าแล้วแหละและสามารถรับมือวายร้ายที่จะโผล่มาในอนาคตได้